ในเมื่อการมีชีวิตในสังคมที่มีการแย่งกันกินแย่งกันใช้มันไม่ใช่เรื่องง่าย ผู้คนทำทุกวิถีทางเพื่อให้ตัวเองอยู่รอด แม้แต่เลือกที่จะโกหกเพื่อหาเลี้ยงปากเลี้ยงท้องไปวันๆ เราคงไม่มีสิทธิ์ไปห้ามใครเขาได้ ในเมื่อความจำเป็นและจิตสำนึกของแต่ละคนมันมีมากน้อยต่างกัน ทางเดียวที่จะช่วยคุณให้เอาตัวรอดได้ในทุกสถานการณ์ในยุคนี้ คือต้องรู้เท่าทันคนอื่น ต้องอ่านคนอื่นได้ว่าเขามาดีหรือมาร้าย เพื่อปกป้องตัวคุณเองได้ เอาว่ามาฟังต่อกันค่ะ คุณกำลังรับฟัง สติสตางค์ Strongstep Podcast มาฟังสิ่งที่จะช่วยเพิ่มความสุขให้คุณได้มากขึ้น ทำให้คุณใกล้ความสำเร็จขึ้นอีกขั้น มาสนุกกับการพัฒนาตัวเองไปด้วยกันค่ะ เมื่อการเอาตัวรอดในสังคมที่สับสนวุ่นวายนี้ คือการต้องรู้เท่าทันคนอื่น การต้องวางตัวกับคนที่พูดไม่ตรงกับความเป็นจริง เป็นเรื่องยากเรื่องหนึ่ง เพราะคนที่กำลังโกหกคนอื่น มักมีข้ออ้าง มีเรื่องราวมากมายมาโน้มน้าวผู้คนให้เชื่อถือเขา หากไม่สามารถวิเคราะห์ข้อเท็จจริงเกี่ยวกับคนที่พบเจอได้ คงจะยากที่จะตัดสินใจทำสิ่งใดร่วมกับคนอื่นได้ เพราะคุณเองก็ไม่แน่ใจว่าใครมาดีมาร้ายแบบไหน คงวางแผนรับมือได้ยากแน่นอน คุณจึงจำเป็นต้องศึกษาว่าผู้คนมีนิสัยยังไง ทำตัวแบบไหนเวลากำลังโกหกคนอื่น ยิ่งคุณอ่านคนแบบนั้นได้ดีเท่าไหร่ คุณก็สามารถคิดและวางแผนสเต็ปต่อไปในชีวิตได้อย่างไม่ยากเย็นอะไร เอาว่ามาฟังกันค่ะ ว่ามีอะไรบ้าง ข้อ 1 การกะพริบตา เรื่องน่าสนใจอีกเรื่องในกระบวนการทำงานของร่างกาย ในการแสดงถึงความไม่ตรงไปตรงมาของคำพูด นั่นคือจังหวะของการกะพริบตา โดยทั่วไปคนปกติที่ไม่เครียดไม่วิตกกังวล จะกะพริบตาราวๆ 15-22 ครั้งต่อนาที การกะพริบตาจึงสามารถแสดงถึงอารมณ์ของผู้พูดไปด้วยเช่นกัน ถ้าอารมณ์ปกติก็สามารถกระพริบตาได้ปกติดีและสม่ำเสมอ วารสารทางวิชาการเรื่องพฤติกรรมที่ไม่ใช้คำพูดระบุไว้ว่าคนที่กำลังพูดโกหกมักมีการกระพริบตาช้ากว่าปกติ เพราะคนคนนั้นกำลังตั้งใจแต่งเรื่องโกหกขึ้นอยู่อย่างมีสมาธิ ความสนใจจึงเพ่งไปที่เรื่องที่กำลังกล่าวอยู่จนลืมกระพริบตา ในทางกลับกัน เมื่อจบเรื่องที่กล่าวแล้ว เขาก็จะกลับมากระพริบตาแบบลุกลี้ลุกลน และอาจเร็วกว่าปกติได้ถึง 8 เท่าเลยทีเดียว เป็นการกระพริบตาชดเชย หรือเป็นการแสดงออกทางร่างกายถึงความโล่งใจที่กล่าวคำโกหกเสร็จสิ้นก็ได้ ดังนั้นอย่าลืมสังเกตการกระพริบตาของคนที่คุณกำลังพูดคุยด้วยให้ดี คำตอบของคำถามที่คุณกำลังสงสัยอยู่ มันอาจอยู่ตรงนั้นก็ได้ค่ะ ข้อ 2 การกรอกลูกตา เรื่องที่คนทั่วไปทราบอยู่แล้วถึงเรื่องดวงตาก็คือ คนโกหกมักหลบตาคนอื่น มักแกล้งเฉไฉมองไปทางอื่น และไม่พยายามจะสบตาคู่สนทนา นี่เป็นลักษณะของคนที่กำลังโกหก กล่าวมามีส่วนถูกต้องอยู่บ้าง แต่ก็ไม่ทั้งหมด ยังมีอะไรที่ลึกซึ้งกว่านั้นอยู่บ้าง เพราะโดยปกติในการใช้สมองของคนเรานั้น ร่างกายของเราอาจมีการแสดงออกว่ากำลังใช้ความคิดอยู่ ด้วยการกรอกตาประกอบระหว่างที่พยายามนึกถึงบางสิ่งอยู่ ซึ่งมันก็ไม่ได้หมายความว่าทุกคนกำลังโกหกอยู่ก็เป็นได้ ที่ถูกต้องคือตำแหน่งของการกรอกตาต่างหากที่อาจทำให้เราทราบได้ว่าเขาคนนั้นกำลังพูดจริงหรือพูดเท็จกันแน่ หากคู่สนทนาของคุณกำลังจะหาคำโกหกคำโตมาใช้กับคุณอยู่ ให้สังเกตดูว่าเขาคนนั้นจะกรอกตาไปด้านขวาเยื้องไปด้านบนของตัวเขา เพราะจุดนั้นเป็นส่วนของสมองในส่วนของการสร้างสรรค์นั่นเอง เขาต้องการใช้สมองปั้นแต่งเรื่องให้น่าเชื่อถือมากกว่าปกติ แต่ในทางกลับกัน ถ้าเขากำลังพูดความจริง ด้วยการนึกทบทวนเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงๆ สมองของเขาในส่วนที่ใช้ทบทวนความจำ จะต้องพยายามดึงภาพและข้อมูลมาจากความทรงจำที่เคยเก็บไว้ หรือเหตุการณ์จริงๆที่เคยเกิดขึ้น โดยเขาจะพูดไปพลางกรอกตาไปบริเวณด้านซ้ายบนของผู้พูดนั่นเอง แค่แยกให้ออกว่าการกรอกตาไปทางทิศไหนคือการพูดจริงหรือกำลังโกหก แค่นี้คุณก็รู้ทันคู่สนทนาได้ไม่ยากแล้วล่ะ ข้อ 3 สังเกตที่ปากและจมูก เคสที่โด่งดังระดับโลกเรื่องหนึ่งเกี่ยวกับการจับผิดโกหก คงหนีไม่พ้นตอนที่อดีตประธานาธิบดีบิล คลินตันเกิดเหตุกรณีอื้อฉาวเรื่องความสัมพันธ์สวาทกับนักศึกษาฝึกงานชื่อลูวินสกี้ ข่าวนั้นสื่อมวลชนพบว่าระหว่างการให้สัมภาษณ์เรื่องทั่วไปนั้น อดีตประธานาธิบดีคลินตันไม่ได้เอามือขึ้นมาจับที่จมูกเลย แต่เมื่อนักข่าวถามเรื่องลูวินสกี้นั้น เขากลับยกมือแตะจมูกตัวเองทุกๆ 4 นาที ซึ่งนับรวมได้ทั้งหมดถึง 26 ครั้ง ทำไมนะหรือ เพราะว่าการแตะจมูกมันแสดงถึงความรู้สึกกดดัน และกำลังรู้สึกอึดอัด อีกอย่างในต่างประเทศเคยมีวิจัยที่แสดงไว้ว่าระบบประสาทอัตโนมัติจะทำงานในเวลาที่คุณโกหกหรือการพูดไม่ตรงกับความจริง โดยร่างกายจะมีการหลั่งสารเคมีตัวหนึ่งออกมา ซึ่งมันทำให้ผนังหรือเนื้อเยื่อภายในจมูกมีอาการพองขึ้น ทำให้เกิดอาการระคายเคืองขึ้นมา คนที่กำลังโกหกจึงยกมือขึ้นมาสัมผัสจมูกตัวเองเพื่อลดอาการระคายเคืองนั้น ถ้าอาการมีมากในบางรายอาจมีลักษณะจมูกบวมขึ้นหรือแดงขึ้นมาได้ ซึ่งเกิดขึ้นมาจากความเครียดและความดันโลหิตสูงอีกด้วย แถมในบางรายอาจทำให้จมูกพองออกมาเล็กน้อย ซึ่งนี่อาจฟังดูคล้ายกับนิทานเรื่องพินอคคิโอนั่นแหละนะ และนี่ล่ะทั้งหมดของเรื่องราวลึกๆแต่ไม่ลับของการจับผิดคนขี้โกหก แต่ทั้งหลายทั้งมวลก็คงต้องบอกเอาไว้ก่อน ไม่มีใครจะจับผิดโกหกของใครได้ 100% หรอกนะ เอาแค่ว่ารู้เอาไว้เผื่อจำเป็นต้องใช้หลายๆสถานการณ์ในชีวิตที่มันเกิดขึ้นกระทันหัน จะหยิบจับจะหาอาวุธอะไรๆก็หาไม่ทัน จะป้องกันตัวเองได้ยังไงให้ทันการ ข้อเดียวที่ทำได้คือต้องรู้ทันคนอื่นจะได้ตั้งรับได้และวางแผนทางหนีทีไล่เอาตัวรอดได้ ตนเป็นที่พึ่งแห่งตนค่ะ เป็นกำลังใจให้เสมอนะคะ ชอบก็กดไลค์ ใช่ก็กดแชร์ แต่ถ้าจะให้รู้ว่าแคร์ก็คอมเมนต์มานะคะ ขอบคุณสำหรับทุกการติดตามค่ะ หากใครยังไม่ได้กดติดตามฝากกด subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ วันนี้ไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ